ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องโลกไร้พรมแดนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ ทบทวนนะคะลูกการสื่อสาร ประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ จดหมาย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ บุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมาย โทรศัพท์ค่ะ สมัยก่อนนี่คือโทรศัพท์บ้านนะคะ ก็เป็นการโทรหากันได้นะคะ ส่วนสมัยนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ สามารถคุยกันได้เห็นหน้ากันได้ด้วย วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องมารยาทค่ะ มารยาทในการสื่อสารนะคะ อันดับแรกการรับโทรศัพท์ค่ะ สมมุติมีคนโทรเข้ามาหาเรา กริ๊งกริ๊ง สวัสดีค่ะครูบุ๋มรับสายค่ะ แล้วก็ฟังฝั่งนู้นพูดให้จบนะคะ เราต้องแนะนำตัวเอง สมมติอยู่ในที่ทำงาน เราก็จะบอกว่า อ๋อครูบุ๋มรับสายค่ะ ถ้าเป็นคนอื่น ถ้าอยู่ที่บ้าน สวัสดีครับ นี่บ้านน้องภูครับ เห็นไหมคะ แล้วก็พูด ไม่พูดแทรก ถ้าฝั่งนู้นพูดมาเราก็ตั้งใจฟัง ว่าเขาขอสายใครนะคะ แล้วก็ไม่พูดหยาบคายนะคะ เด็กๆ แค่นี้เอง ส่วนใบงานนะคะง่ายๆเลย คุณครูจะให้ระบายสีมารยาทของการรับโทรศัพท์ หรือมารยาทของการสื่อสาร ก็เหมือนที่ครูบุ๋มบอกนะคะ ไม่พูดคำหยาบคาย แล้วก็พูดแนะนำตัวให้เรียบร้อย พูดชัดถ้อยชัดคำแล้วก็พูดคำสุภาพ ไม่พูดแทรกขณะที่ฝั่งนู้นกำลังพูดอยู่นะคะทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้อย่าลืมส่งรูปมาให้ดูด้วยนะคะ แล้วครูน้อยครูบุ๋มจะส่งดาวไปให้ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราจะเรียนอะไรมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย